ถ้าพูดถึงนวัตกรรมเกษตร นวัตกรรมเกษตรนะครับ คือการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีด้านการเกษตร เข้ากับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูก เพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพของผลผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ โดยใช้ข้อมูลจากสภาพแวดล้อม ฐานข้อมูลทางด้านการเกษตร เพื่อเชื่อมโยงถึงกันเป็นเครือข่ายนะครับ แล้วนำมาประมวลผลเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการตัดสินใจ เพื่อตอบปัจจัยต่างๆ ในการผลิต และดูแลผลผลิตทางการเกษตรอย่างเหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในทุกๆด้านนะครับ
นวัตกรรมเกษตรแรกนะครับ คือเครื่องเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง มันสำปะหลังมีอายุเจริญเติบโตเต็มที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 10 เดือนขึ้นไปนะครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไป การเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเป็นงานที่หนัก การเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังมีในปัจจุบันนี้ต้องใช้แรงงานคนเป็นจำนวนมากถึง 10 ถึง 20 คน ซึ่งมีขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเริ่มตั้งแต่การใช้เครื่องขุดมันสำปะหลังขึ้นมา การยกกอมันสำปะหลังให้พ้นจากแนวการเคลื่อนที่ของรถแทรกเตอร์ที่จะขุดแนวใหม่ การตัดหัวมันสำปะหลังออกจากเหง้า และการลำเลียงหัวมันสำปะหลังลงรถบรรทุก โดยรวมทุกขั้นตอนแล้วจะมีความสามารถในการเก็บเกี่ยวประมาณ 2 ไร่ต่อวัน ซึ่งทำให้การเก็บเกี่ยวล่าช้า และทำให้ต้นทุนการผลิตสูง ดังนั้นการพัฒนาเครื่องเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังแบบถอนหัวมันขึ้น จะเป็นวิธีการนำหัวมันสำปะหลังขึ้นมาจากพื้นดิน โดยวิธีการถอนต้นขึ้นมา การจัดการกับหัวมันสำปะหลังจะง่าย รวดเร็ว และมีคุณภาพมากกว่าการใช้วิธีการขุด นอกจากนี้ วิธีการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังแบบถอนต้นขึ้นมา จะทำให้ร่องปลูกมันสำปะหลังยังคงสภาพเป็นร่องปลูกมันสำปะหลังอยู่ สามารถปลูกมันสำปะหลังใหม่ได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องเตรียมดินใหม่ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้มาก เครื่องเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังต้นแบบจะถอนหัวมันขึ้นมาหลักการทำงานและส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ โดยที่ด้านหน้าของรถแทรกเตอร์จะติดชุดต้นตัดต้นมันสำปะหลัง ซึ่งในขณะเก็บเกี่ยวจะตัดต้นมันสำปะหลังในขณะเก็บเกี่ยวหัวมันสำปะหลังได้พร้อมกัน การต่อติดเครื่องเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเข้ากับรถแทรกเตอร์ ใช้แบบจุดยึด 3 จุด โซ่ลำเลียงจำนวน 1 คู่ ที่ติดครีบเหล็กสำหรับดึงต้นมันสำปะหลังขึ้น ยาว 2.5 เมตร วางเอียงทำมุม 45 องศากับแนวระดับ โดยโซ่ลำเลียงจะมีความเร็ว 0.58 เมตรต่อวินาที หัวแซะดินทำให้ดินแตกออกจากหัวมันสำปะหลัง มีหน้ากว้าง 80 เซนติเมตร สามารถทำการแซะดินได้ลึก 40-50 เซนติเมตร เมื่อต้นมันสำปะหลังถูกดึงขึ้นมา จะถูกลำเลียงโดยโซ่ลำเลียง แล้วต้นมันสำปะหลังจะถูกปล่อยออกไปให้ไปวางข้างๆ ให้พ้นแนวการเคลื่อนที่ของรถแทรกเตอร์ในเที่ยวต่อไป หรือมีชุดลำเลียงกอมันสำปะหลังขึ้นใส่รถบรรทุกที่วิ่งขนาบข้างได้เลย เก็บเกี่ยวมันสำปะหลังต้นแบบมีอัตราเก็บเกี่ยวได้เฉลี่ย 0.5 ไร่ต่อชั่วโมง ณ ที่ความเร็วในการทำงานเฉลี่ย 0.17 เมตรต่อวินาที ได้ประเมินราคาไว้ที่ 100,000 บาท มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำงานเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง 400 บาทต่อไร่ครับ ต่อไปจะเป็นนวัตกรรมเกษตรของต่างประเทศนะครับ การเลือกพื้นที่และการจัดการดิน เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกที่เกษตรกรต้องลงมือทำก่อนการเริ่มปลูกพืช ไม่ว่าชนิดใดก็ตาม เพราะดินเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการผลิตพืช และยังเป็นตัวกำหนดปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกด้วยครับ แต่การเก็บข้อมูลดินเพื่อมาวิเคราะห์เป็นกิจกรรมที่ใช้เวลานาน ยุ่งยาก ทำให้เกษตรกรไม่นิยมปฏิบัติกัน จึงเป็นที่มาของเทคโนโลยีสำคัญตัวหนึ่งที่เกษตรกรสมัยใหม่นำมาฝากพี่น้องทุกท่านวันนี้ก็คือ Smart Core Robotic Soil Sampling Smart Core Robotic Soil Sampling คือ หุ่นยนต์ที่สามารถเก็บตัวอย่างดิน โดยใช้ระบบ GPS ควบคุมทางการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ภายในแปลงเกษตร ใช้เซ็นเซอร์เป็นตัววัดค่าธาตุอาหารในดิน และแท่นเจาะดินขนาด 6 นิ้ว เพื่อเจาะเก็บตัวอย่างดิน ซึ่งข้อมูลที่ได้สามารถนำมาวิเคราะห์สภาพดิน และการใช้ปุ๋ยในพื้นที่ทำการเกษตร ซึ่งสามารถใช้เป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของดิน และเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการทำการเกษตรให้มีความแม่นยำมากขึ้น หลักการทำงานของ Smart Core Robotic Soil Sampling Smart Core เคลื่อนที่โดยใช้การควบคุมทิศทางด้วยระบบบอแคทและนำทางในพื้นที่เป้าหมาย โดยใช้ชุดคำสั่ง
ขอบเขตข้อมูล Boundary Algorithm ประกอบกับการใช้ RTK ในการเพิ่มความถูกต้องเชิงพิกัดตำแหน่ง GPS เพื่อทำให้ความมั่นใจว่าตำแหน่งที่ป้อนข้อมูลไปเป็นจุดที่ต้องการเก็บเกี่ยวอย่างตัวอย่างดินจริงๆ และมีเซ็นเซอร์หลายตำแหน่ง เพื่อใช้ตรวจจับสิ่งกีดขวาง โดยสามารถเก็บข้อมูลตัวอย่างดินจากการใช้แท่นเจาะขนาด 6 นิ้ว และเซ็นเซอร์วัดค่าธาตุอาหารในดิน และมีอุปกรณ์สำหรับจัดวางตัวอย่างดินที่รองรับการบรรจุได้ 250 ตัวอย่าง ประโยชน์และความสำคัญของ Smart Core Robotic Soil Sampling คือถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเก็บและวิเคราะห์ดินได้อย่างตรงจุด รวดเร็ว แม่นยำ ช่วยให้เกษตรกรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และลดต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรได้
นวัตกรรมเกษตรตัวอย่างสุดท้ายนะครับ Climate Change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป พฤติกรรมของมนุษย์ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้การปลูกพืชผักเพื่อเป็นอาหารเต็มไปด้วยความยากลำบากมากขึ้น และใช้สารเคมีมากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ดี มนุษย์ก็ไม่หยุดที่จะคิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ขึ้นมาใช้งานตามยุคตามสมัย รวมถึงตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ล่าสุดประเทศญี่ปุ่นได้คิดค้นโดมปลูกผักไร้เสา หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Air Dome ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมปลูกผักแนวใหม่ของโลกในนาทีนี้ สำหรับเจ้าของนวัตกรรมคือ LS Farm มีคุณมาซาจิ โกซาไก เป็นประธานและผู้แทนผู้อำนวยการ LS Farm ก่อตั้งเมื่อปี 2008 เพื่อดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตร นวัตกรรมเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัย รวมถึงบริการให้คำปรึกษาด้านธุรกิจการเกษตร โดยเฉพาะการพัฒนาบุคลากรให้กับเกษตรกรแบบครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของนาโกย่า ประเทศญี่ปุ่น แนวคิดการพัฒนาแอร์โดมเพื่อการปลูกพืชผลในระบบโรงเรือนโดยไม่ต้องมีเสา เกิดจากผู้คิดค้นต้องการเปลี่ยนระบบการปลูกพืชบนพื้นดินที่เริ่มเป็นไปในเรื่องที่ยากในแง่ของสภาพภูมิอากาศ และเทคโนโลยีการปลูกพืชลงบนพื้นดินไม่อาจได้ผลเหมือนแต่ก่อน เราไม่อาจสามารถผลิตพืชผักผลไม้ได้เพียงพอต่อความต้องการของประชากรโลก และสิ่งสำคัญที่สุด พืชผักที่เป็นอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ต้องมั่นใจว่าปลอดภัยต่อการใช้สารเคมีป้องกันโรคแมลงศัตรูพืช และการใช้ปุ๋ยเคมีเกินความจำเป็น เพื่อให้สีและรูปร่างตามขนาดที่กำหนด แอร์โดมเพื่อการปลูกพืชผลจึงเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ โดย LS Farm ได้คิดค้นประดิษฐ์จนมีความมั่นใจว่าใช้งานได้ดี และเป็นแห่งแรกของญี่ปุ่นด้วย คุณสมบัติของโรงเรือนเกษตรแบบโดมหรือแอร์โดม คือเป็นโครงสร้างแบบไร้เสา โดยไม่มีท่อหรือเสาใดๆ ไม่มีเงาแสงเพราะไร้เงาและไม่มีฟิล์มกระจายแสง การเพาะปลูกในแนวตั้งและหลายชั้นโดยใช้ความสูง สามารถใช้ได้อย่างดี อัตราผลตอบแทนการเก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้น แต่การเพาะปลูกแบบหลายชั้นได้ปริมาณมาก ศัตรูพืชไม่เข้าสู่โรงเรือน เนื่องจากโครงสร้างปิดอย่างมิดชิด ทำให้การใช้ยาฆ่าแมลงลดลงอย่างมาก โครงสร้างโดมพลาสติกเคลือบสองชั้น ทำให้มีความไวต่ออากาศภายนอกน้อยลง และลดต้นทุนการทำความร้อนในฤดูหนาว สามารถเพาะปลูกได้ทุกฤดูกาล เช่น การเพาะปลูกตามสัญญาที่ต้องการความมั่นคงของผลผลิต การเพาะปลูกเพื่อให้บริการแก่ร้านอาหารท้องถิ่น โรงแรม โรงงานอุตสาหกรรมอาหาร เป็นต้นครับ
จากเนื้อหาข้างต้นที่กล่าวมานะครับ การเกษตรถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในประเทศไทย เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่เน้นการเกษตรกรรมนะครับ เราจึงควรตระหนักถึงการเกษตรของไทยเป็นอันดับแรก เพื่อให้ประเทศเราสามารถดำเนินสิ่งต่างๆต่อไปได้ในอนาคตอย่างยั่งยืนนะครับ ขอขอบคุณครับ ผมนายณัฐพัฒน์ ชัยสิริเจริญพันธ์ รหัส 6211001932 ครับ